พี่สีพี่สีข้าวเบือพี่สีเข้มข้น ก่อนที่จะเอาลงลงหม้อนะคะ เราก็คนๆนิดนึงเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวนะคะเขาก็จะเป็นก้อน ใส่ข้าวเบือลงไปวูนะ ใครอย่าหลงว่าเป็นกะทิไม่ใช่นะคะข้าวเบือนะคะ ใส่ข้าวเบือให้ความเข้มข้น นี่กระจายไป พอใส่ข้าวเบือแล้วก็รีบคนค่ะรีบคน คนทีๆนะคะคนทีๆนี่กระจายตัวกระจายตัวคนทีๆแบบนี้เลย โอ้โห ความเข้มข้นบังเกิดความเข้มข้นบังเกิดพูนนะ นี่ใส่ข้าวเบือไปได้แป๊บเดียวความเข้มข้นก็มาแบบนี้เลยนะคะพี่เพื่อนๆนี่ ใครที่ทำหมกหน่อไม้นะคะแล้วเราก็เบาไฟนะคะเบาไฟเลย ใครที่ทำหมกหน่อไม้แบบพี่สี นี่เห็นไหมพอเราใส่ข้าวเบือไปแล้วความเข้มข้นก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เราก็จะคน ไม่ให้ติดก้นหม้อนะคะถ้าติดก้นหม้อคือไหม้นะคะ นี่แล้วก็ ใส่พริกลูกโดดลงไปหุ่นนะ นี่ใส่พริกลูกโดดลงไป ใครที่จะใส่เอ่อ เขาเรียกใบแมงลักก็ใส่ไปแต่พี่สีนี่ใบแมงลักบ้านพี่สีพี่สีจะเอาแกล้มนะคะทำเป็นผักผักเคียงนะคะ นี่เห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆ แค่นี้ ใครที่ทำหมกหน่อไม้ไม่เป็นนะคะมาชมบ้านพี่สีหมกหน่อไม้แบบง่ายๆเข้มข้นแบบนี้เราก็จะปิดเตา ใครที่ทำหมกหน่อไม้ไม่เป็นมาบ้านพี่สีแล้วทุกคนก็จะทำหมกหน่อไม้แบบทางเหนือเป็นนะคะเดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟกันเลยเราก็จะเสิร์ฟกัน นี่ความเข้มข้นมาถึงแล้วทีนี้ทีนี้นี่ เอ้าชูรสยังไม่ได้ใส่ปูนนะใส่ชูรสหน่อยนึงพอเพราะว่า หน่อไม้ก็อร่อยแล้ว ผงชูรสบางทีก็ไม่จำเป็นสำหรับอาหารนะคะใครต้องการเค็มก็เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกแต่สำหรับพี่สีขอหยิบนะคะ อืม พี่สีความเค็มแค่นี้พี่สีพอเพราะว่าหน่อไม้เขาก็ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มนะคะพี่สีซื้อหน่อไม้มาก็ล้างสองน้ำ นี่ค่ะมากันเลยมากันเลย พุทพุททุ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  นี่พี่ๆเพื่อนๆมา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  อู้ ผุดโถ มาจ้าเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะคุณบัวจ๋าป๊อปปี้ อ่าทุกคนเตรียมพร้อม นี่ ใครที่อยากทานหมกหน่อไม้เป็นหม้อๆแบบนี้ถ้าเราไม่ใส่ผักไปสามารถใส่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวัน ถ้าเราจะเอาออกมาทานเราก็มาอุ่นนะคะ นี่ โอ้โห หมกหน่อไม้บ้านพี่ศรี แล้ววันนี้นะคะเย็นนี้ใครที่ยังไม่มีกับข้าวมาบ้านพี่ศรีก็จะได้ทานหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะไม่ได้มีแค่หน่อไม้นะคะมีหมูด้วยพี่ศรีใส่หมูไปตั้งเยอะ ใครที่ชอบหมูหยิบหมู นี่ โอ้โห พี่ๆเพื่อนๆนี่ มาค่ะใครที่ ทำหมกหน่อไม้ไม่เป็นมาบ้านพี่ศรีทุกคนก็จะทำเป็นหมด ถ้าใครที่ทำไม่เป็นก็ไปย้อนชมหลายๆรอบนะคะเอาฉันจะเอาให้ได้แล้ววิชานี้ ไปย้อนดูได้นะคะนี่แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆยอดใบแมงลักใส่ไป แล้วก็แล้วก็แต่งให้เห็นเห็นด้วยนี่เวลาฉันแต่งจานแต่งอะไรฉันทำยังไงก็ทำแบบนี้แหละทำแบบนี้แหละให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็น นี่ค่ะ ใครที่ ทำหมกหน่อไม้ไม่เป็นมาบ้านพี่ศรีนะคะมาบ้านพี่ศรีแล้วทุกคนจะทำหมกหน่อไม้เป็นค่ะหน่อไม้หมกหม้อแสนอร่อยสุดทางเหนือล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอาหารเหนือต้องบ้านพี่ศรีเท่านั้นเจ้าตำรับเจ้าตำราพ่อแม่สอนมานะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยใครทำไม่เป็นทำตามแบบพี่ศรีได้เลยนะคะ